มึงไปบอกไอ้กำนันนะ เจอกูแน่
ถ้ามึงยุ่งกับกิจกูนะ มึงไม่ตายดีแน่
ของมึงหรือ
เออ อุ๊ เฮ้ยเฮ้ยอีนี่
มึงไปบอกไอ้กำนันนะ เจอกูแน่
พระไม่คุ้มครองมารศาสนาอย่างมึงหรอก
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น